สรุป5อัปเดตที่ทุกคนต้องรู้ใน Minecraft เวอร์ชัน1.22 Bundles of Bravery 1. Pale Garden ป่าสีเทาที่น่าขนลุกและเงียบสงัดที่ไม่มีแม้แต่เสียงของสัตว์หรือ monster แต่เมื่อถึงเวลาที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ถ้าเราลองตั้งใจฟังเสียงดูแล้วก็ เราก็จะได้ยินเสียงแปลกๆที่น่าขนลุก เป็น biome ที่ไม่มี monster หรือสัตว์เกิด เพราะงั้นในตอนกลางวันเลยเป็นฟาร์มไม้ชั้นดี แต่เมื่อตกกลางคืน เราก็จะได้เจอกับม็อบใหม่ อัปเดตที่ 2 The Clicking จับตาและจับตูดดูพวกมันไว้ตลอด เพราะเมื่อเรามองพวกมัน พวกมันก็จะเหมือนแท่งไม้โง่ๆแต่หากเราละสายตาจากมันเมื่อไหร่ ก็เตรียมโดนตุ๋ยได้เลย เมื่อเรามองพวกมันพวกมันก็จะอยู่นิ่ง แต่เราก็ไม่สามารถโจมตีพวกมันได้โดยตรง แต่การโจมตีพวกมันจะเป็นการส่งสัญญาณไปหา Creaking Heart หัวใจของพวกมันที่อยู่ตามต้นไม้ แค่เข้าไปทุบบล็อกพวกนี้ ผีตานีพวกนี้ก็จะหายไป 3. ไม้ Pale จะเป็นไม้แปรรูปจากต้นไม้ใน Pale Garden ไม่มีอะไรมาก เหมือนไม้ปกติทั่วไป ใช้ตกแต่งและสร้างเฟอร์นิเจอร์ได้สวยงาม 4. จะมีการเพิ่มโหมด hardcore ใน Bedrock ใครที่เล่นในมือถือ ยินดีด้วย เพราะคุณได้เล่นโหมด hardcore แล้ว แค่กดกระโดดกูก็จะตายอยู่แล้วนะ 5. Bundle ถุงโง่ๆพวกนี้จะไม่โง่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเราสามารถเปลี่ยนสีได้ แค่นั้นเหรอบ้าไม่ใช่ เพราะเราสามารถเก็บของได้หลากหลายชิ้น หลากหลายประเภทมากขึ้น โง่เหมือนเดิมใครที่ชอบว่าเด่นไหนบ้างอย่าลืมมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะ
I should go into monster hunting. I'm clearly very good at it. Villager number 9, Monster Hunter. It's got a nice ring to it. Well, sorry to interrupt the show again. Now back to Minecraft. Ah!